นั่งลงแล้วนั่งลง อ่านั่งลงค่ะอย่างนั้นแหละค่ะเอา นี่ทุกคนอ่ะจบดิดิ ฮะ ขอเสียงหน่อย ทุกคนนะครับผม อุ้ยตกใจหมดเลยจะยกทำไมนี่แจงเอาเอาเกาหลัง คันหลังไม่รู้เป็นอะไร นี่อยากได้ผมสีเขียว โอ้ยอยากได้ผมสีเขียวจังเลย ขอเสียงหน่อยค่ะ กวักก่อนเร็วกวัก กวักตรงนี้กวักตรงนี้ก่อนกวักดีๆ กวักดีๆกวักก่อนเร็วบนสูงกวักก่อนกวักดีๆ กวัก อ่าสวยงามมากค่ะอ่ากวักอีกเร็วกวักมาอีกค่ะเดี๋ยวลงนั่งเดี๋ยวนั่งก่อนเร็วนั่ง มานั่งลงเร็ว มา ดูดูเอาเอาเอาก่อนจะนั่งได้คุณมามาทางนี้อ่ะแจ๊บลงนั่ง นั่งก่อนเร็วนั่ง นั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆก่อนโอเคค่ะนั่งลง นั่งลงเร็วนั่งลง อ่านั่งลงค่ะอย่างนั้นแหละค่ะเอา อ่านั่งอ่าจบแล้วบนถุง นี่ทุกคนจบแล้วจบอีก จบดีๆจบอีกจบจบ นี่จบอีกจบอีกขอเสียงหน่อยเสียงหน่อย <laughs> ทำไมลากยาวอย่างจบดีๆนี่ทุกคนอ่ะจบดีดิ ฮะ ขอเสียงหน่อย เสียงหน่อยค่ะแจ๊บลงนั่งดิดิเฮ้ยนั่งลงเฮ้ย นั่งลงดิดิจะลุกไปไหนนี่ โอ้โหน่าจะนะถ้าลุกแบบนี้นะถ้าลากยาวขนาดนี้ก็น่าจะนะแจ๊บลงนั่ง เฮ้ยนั่งก่อน นั่งก่อนเร็ว นั่งจุ๊บดีๆจุ๊บสวยๆแล้วนั่งก่อนแล้วนั่งนั่งนั่งไม่ไม่ไม่ ไม่นั่งก่อนเร็วนั่งดีๆนั่งสวยๆก่อน นั่งก่อนนั่งเลยนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนฮึแมวนั่ง นั่งก่อนเดี๋ยวให้แจงนั่งลงให้ได้ก่อนผมนั่งรอแล้วนั่งลง นั่ง นั่งลงมวยนั่ง นั่งก่อนเร็วนั่ง นั่งลง นั่งลงแล้วเอาเอาไม่สนใจเราอีกอ่ะนั่งลง นั่งลงเอ็งรู้หรือเปล่าว่าจะมีข้าวเนี่ยฮะ เดี๋ยวสิทำงานก่อน นั่งลงเร็ว นั่งมวยนั่งนั่ง นั่งดีๆนั่งดีๆเร็ว นั่งก่อนอืมอืมอืม อืม ไม่นั่งเลยอ่ะทุกคน ไปเล่นอะไรก็ไม่เล่นเลย เออเอาไป